เขย่าสักเล็กน้อยครับผม
หลายโพดด้วย บางอายกินดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ขาบ่กล้าสู้หน้ากล้องดอก
กึบ นี่ครับพี่น้อง น้ำหวานพอมีครับ แต่กิ่งคอนกิ่งบักยังไงเลยครับผม ผมเชิญผู้เชี่ยวชาญมา ฮะ
เอาพายุนะในกันหันว่าหันไงเดี๋ยว
เออ เห็นอยู่ว่าเนี่ย นี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าความหวานจากธรรมชาตินี่น้ำมิมนะครับ มิมเขาจะไปหาความหวานจากเกสรดอกไม้นะครับ ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านครับผม ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปมาเกือบครึ่งเดือนแล้วครับ จะว่ายากแนวใดพี่น้องเอ้ย หลายอย่างอร่อยครับผม มื้อนี้พอดี นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ พ้อฮังมิมครับพี่น้อง ทรงสิเฮฮายเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าฝนตกครับ ฝนรินครับยามมื้อเช้า ตั้งตี 3 ตี 4 ฝนรินครับ แดดบ่ทันออกเลยนี่ ครับ อากาศอบอ้าว อากาศร้อน มิมก็สิตื่นๆ แหน่ครับ ก่อนหน้านี้มื้อสองมื้อบ่หันอากาศหนาวครับผม นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นชัดบ่ครับ บินตอมหูผมไปแล้วบ่หัน มื้อนี้พาพี่น้องมาเอามิมเนาะครับผม ครับ เบิ่งว่าสิมีน้ำหวาน มีด่าง มันสิงาม มันสิสวยบ่ ลุ้นไปนำกันครับ มาถึงอันนี้ก็ระวังฟืนระวังไฟเด้อครับพี่น้อง ครับ อันตราย จุดติดสะบัดนี่ เริ่มบ่ถึง นี่ครับพี่น้อง น้ำหวานพอมีครับ แต่กิ่งคอนกิ่งบักอย่างใหญ่เลยครับผม น้ำหวานกำลังงามครับ ปิดตาครับผม แต่หัวน้ำหวานบ่ค่อยใหญ่นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง แม่มิมสีตื้นๆครับ เพื่อเป็นการบ่ประมาทนะครับ <laughs> ผู้แพ้ถืกตอดถืกต่อยนี่ก็หน้าบวมตาบวมแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เอาละครับ นี่ครับ นี่ครับผม สวยๆครับ สำคัญคือตัวนี้ด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ เราต้องดับให้มันสนิทนะครับ ดับให้มันสนิทครับผม เพราะมันไหม้ฟางไหม้เฟืองไปนี่ครับ อันตรายครับ มีแต่ป่าต้นเขาแห้งทั้งนั้นเลยครับผม พุ้นละครับ คันมันไหม้ก็พุ้นละครับ ป่าอ้อยทั้งพุ้นมีอีกครับผม รับผิดชอบไม่ไหวแน่ๆครับ เอาให้มั่นใจครับผม เอาให้มั่นใจนะครับ ดับยัง โอเคครับ เฮามั่นใจเลย เฮาก็ไปได้ครับผม อ้าว สวยๆครับผม อันนี้เดี๋ยวเห็นเบ็ดฮังไหมนะครับ นี่ครับ นี่ผมตัดออกมาจากมือนี่นะครับ ให้เขาไปสร้างฮังใหม่ แต่เกิดอยู่หม่องเก่าอีก เฮาก็มาเอาอีกแล้วครับผม สวยๆครับ ผึ้งมิ้ม ครับพี่น้อง เพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นว่านะครับ เอาน้ำมิ้มน้ำผึ้งนะครับ มาดองกับ นี่ครับผม สองซาวนะครับ 40 ดีกรี บ่แม่นพรีเซนเตอร์โฆษณาเด้อครับนี่ นะครับ ดองไว้เป็นยาครับผม กรึบยามมื้อแลงกินข้าวแซ่บๆ เพิ่นว่า นี่ครับ ตั้งกล้วย เอาแม่นออกบ่เบิดครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับพี่น้อง ใส่เบิดนี่บ่ได้นะครับ น่าจะหวานเกินนะครับผม ขอแค่ครึ่งเดียวก็พอ ความหวานจากธรรมชาติครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเป็นยา เฮาก็ว่าเป็นยาแหละครับ เพราะว่าความหวานจากธรรมชาตินี่น้ำมิ้มนะครับ มิ้มเขาจะไปหาความหวานจากเกสรดอกไม้นะครับ นี่ ผมใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับ ใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับ ถ้าเกิดใส่เบิดนี่บ่ได้ครับ ความหวานมันจะหวานเกิน อันนี้ก็เอาไว้กินกับลูกอ่อนครับ กับด่างมิ้มนะครับผม ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ปึ๊บ เขย่าสักเล็กน้อยครับผม ถ้ามันยังบ่เข้ากันดีครับ ความหวานกับความดีกรีนะครับ มันจะบาดคอนิดนึงนะ ก็แบบจุ๊บจิ๊บจิ๊บ แม้ขนาดว่าท่านกินกับขวดเซ่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดองเสร็จเป็นไหมครับ ตามจริงต้องปล่อยไว้จะข้าวแล้วครับ ผมเชิญผู้เชี่ยวชาญมา ฮะ
เอาไปอยู่นะในกันหันว่าหันไงเดี๋ยว
เออ เห็นอยู่งั้นเนี่ย นี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญ
ไปเบิ่ง โอ้ย ไทยอยู่ต่างหาก บ่อยากเห็นหรอก มันไทยคลิปไปหลายคนด้วย บางอายกินดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ขาบ่กล้าสู่หน้ากล้องดอก
เกือบ
ทำกินดอกโป้เลย
บาย
อีหลี
มันบ่ทันเข้ากันดี
นั่นละ ดองไว้จะเป็นชิ้น
ครับผม
ไปแล้วเขาว่า
เออ รับรองกินของแซ่บแท้ผู้ใหญ่
หัวหาคงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งเนาะครับพี่น้อง <coughs> เป็กน้อยๆ เป็กเดียวครับ รสหวานครับพี่น้อง หวานนิดๆ เพราะว่าผมบ่ใส่หลายนะครับ ผมกำลังเข้ากันกับดีกรี พี่น้องไปลองเบิ่งนะครับ แล้วลองกินข้าวแซ่บครับ ครับผม เดี๋ยวเบิ่งกัน ก็ช่วงท้ายคลิปแล้วพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากช่องตุ๊ต๊ะพาลุยครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แซ่บๆ